ทิมฮอดถ้วยแลนว่าซะโอ้ยล้างได้ครึ่งหนึง เอาสวัสดีครับพบกับผมเอเล่คนสกลนครอีกเช่นเดิมเช่นเคย หลังจากที่ว่าเลิกงานแล้วกะมาตลาดนัดคลองถมกะได้ของเต็มไม้เต็มมืออีกพี่น้อง แต่กะวันศุกร์ก็บ่สนุกสบายปานใดเลขบ่ถือกได้พี่น้องอุ้ยบ่มีบ่รางวัลใกล้เคียงนี่พี่น้องเอ้ย หลังจากซื้อของซื้อของแล้วผมก็สิเดินทางกอกทางกลับบ้าน ไปเบิ่งว่ายายอีทสิได้หยังกินแลงพี่น้องนำกันมื้อนี้ครับผมไปกัน จากที่เอเล่คนสกลนครมาถึงบ้านอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูกันว่ายายอีทสิได้หยังกิน นี่บรรยากาศรอบๆบ้านก็แบบธรรมศอกธรรมศาสตร์เลยล่ะ ย่างไปเบิ่งว่ายายอีทได้หยังกิน โอ้ยไฟก็บ่พากันเปิดเนาะ เปิดไฟให้แน่ ไปเปิดไฟก่อนแป๊บหนึ่ง ยายอีทเจ้าได้หยังกิน
ท่านได้เฮ็ดอิหยัง
ฮะ
ท่านได้เฮ็ดหยัง
ฮะเจ้าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ อู้
อย่าเฮ็ดมึงตื่นเต้น
อุ้ยเนาะว่าสิมาอาศัยว่ากินฝีมือเจ้าได้มื้อนี้ ไปซื้อปลาบ่ฮะ มาเฮ็ดปลาสามรสกิน ซื้อปลาไอ้ตองไปไสล่ะ
ไปเด่นนั่นบ้านน้ำเมือง
บ่
อืม
โอ้ย
หมูร่างเคยว่าทะเลได้ก็สั่งไปบ้าง
ยายอีทท่านได้เฮ็ดอีหยังกินว่าสิมากินแนวกินน้ำเหล้ามื้อนี้ อุ้ยพลาดแล้วข่อยก็ใครซื้อมาแต่คลองถมล่ะก็เลยเนาะเมื่อกี้นี่เนาะโอ้ยเนาะ บ่เป็นหยังพี่น้อง ข่อยก็สิไปหาเฮ็ดแนวกินแซ่บๆลางเทื่อก็ไปซื้อปลามา เจ้าเฮ็ดอีหยังนี่นะ
ตัดข้างขางเหรอ
ตัดข้างๆออก ต้นสูงๆนี่คือบ่ตัดซะ
ตัดถึงบ่
โอ้เออว่ะ เนาะ ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเราตัดข้างๆออกไปเบิ่งก่อนว่าโล่งบ่
น้อยๆพอได้อันนั้นเนาะไปตัดออกหลายๆ
นี่ข่อยมายามใดข่อยละสะอ่อนบักนาวถ่ายคลิปใดว่าว่าคลิปใดก็ เห็นบักนาวแล้วชื่นใจโลด ก็สิบ่ได้ซื้อเขาเจ้าง่ายอะนะ นี่โอ้เราตัดข้างๆอันนี้ออก โอ้ย ตัดออกมาซะหกคือเก่า นี่ ดอกกระเจียวเราพอได้ป่น พอได้ป่นทำกินกับแจ่วพอได้หนึ่ง เออ นี่ อืมนี่พี่น้องบรรยากาศ ระหว่างหน้าเฮือน ข่อยก็ปีนเฮือนข่อยรถได้นี่นี่โอ้ย นี่ บรรยากาศเฮือนก็ประมาณนี้เลย หลังจากมาฮอดเฮือนแล้ว ก็มาถ่ายแต่ขอกแต่คลิป นี่บรรยากาศในซอย แต่เก่าสมัยก่อนนี่มันเป็นนั่นขี้หินแห่เด้ แต่เดี๋ยวนี้เป็นปูนเบิดแล้วเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ เห็นเนี่ย ต้นบักย่อมนี่ก็ปลูกได้แต่โดนแล้วเด้ แต่ว่าคือสิบ่ตัดออกดอกน้อง เพราะว่าเอาต้นบักย่อมไว้หน้าเฮือน เป็นสิ่งที่ดีว่าซะเขาเจ้าว่า สิ่งที่ดีอยู่เนาะไผมักกินส้มก็สิแม่นแล้วเนาะ <laughs> มาแล้วไปถามยายอีดไหมว่าเราสิกินหยัง สรุปว่าเจ้าสิกินหยัง
จักแหล้ว
ฮะ
แล้วแต่
แล้วแต่อีกแล้วคุณ
แล้วแต่สิเฮ็ด
โอ้ย หมองเรานั่งสบายขนาดเด้
สบายแน่ไหวยังว่าแล้วอยู่
ป่วยกันท่านได้ล้างล้างบ่แล้วว่าซั่นเห็น
แล้วแล้ว
เห็นมาฮอดก่อนโอ้ยใครๆมาซ่ากว่านี้จักหน่อยเนาะพี่น้อง
เห็นลูกไผมาก็เศร้าตัวเนาะ
เนาะ ไปเห็นลูกไผ่มาเล่าว่าสลัดฟ้าวทีมฮอดอัน
เลย
ทีมฮอดถ้วยแลนว่าซะโอ้ยล้างได้เครื่องหนึง เอาน้องจะไหนกะขออนุญาตไป ย่างไปเบิ่งย่ายศอกย่ายเสาก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งว่า อี พี ต่อไปว่าย่ายเสาสิเฮ็ดอีหยังอยู่เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังขอบคุณหลายครับผม